ท่านวิดลได้เลือกเอาวัดโยธาประสิทธิ์ นั้นจึงได้มาลงพื้นที่ในวันนี้ครับ ก็ต้องขอ กับข้อมูลจากท่านอื่นๆ อย่างเช่น ดร.ยโสท่าน โมท่าน
สุพจน์
อำนวยครับ
มหาหลวงพี่มหาสุพจน์
ครับแล้วก็ท่านที่มาร่วมเข้าปฏิบัติ นิมนต์
เริ่มจากสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
เชิญ
รูปแบบ คำ ชี้แจงประการแรกครับผม คือแบบตามที่ วาง ในกรอบเอาไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นภาพรวมๆในการสัมภาษณ์ในวันนี้ก็ จะไม่ก่อความเสียหายให้แก่ท่านประการใด เป็นเพียงการ สัมภาษณ์เพื่อนำ การปฏิบัติแห่งสำนักนี้นำไป ลงข้อมูลเพื่อทำในรายวิชานี้ เพื่อให้อาจารย์ได้ ตรวจสอบ ดูว่าการทำงานของนิสิตเป็นเช่นไรประการใด การแรกตอนที่หนึ่งก็ประวัติผู้ให้ข้อมูลก็สามารถ เขียนลงไปใน กระดาษ ที่ให้ได้เลยนะครับแล้วก็
กรณีการสัมภาษณ์ของอาจารย์นี่อาจารย์จะสัมภาษณ์เป็นเสียงหรือว่าจะให้ผู้ตอบสัมภาษณ์นี่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรลงฉบับเอกสารคะอาจารย์
เสียงดีกว่า
ให้เขียนใช่ไหมครับ
เสียง
ในวันนี้ให้
ถ้าเขียนแล้วมันไม่เหมือนกัน
มัน
คนนั่นแหละ
ถ้าจะสัมภาษณ์ด้วยเสียงมันจะได้ความละเอียดมากกว่า ซึ่ง
ใช่
ผู้วิจัยจะต้องบันทึกเสียงหรือวิดีโอไว้ด้วย แล้วก็ถึงจะไปถอดได้ว่าแต่ละท่านนั้นยังไง เพราะว่าด้วยประหยัดเวลาด้วยเนี่ยค่ะ แล้วเจาะคำถามลงมาเนี่ย ก็จะได้เวลาที่รวดเร็ว
4 นาทีแล้ว
บันทึกเสียงให้แล้ว
ออกบันทึกเสียงแล้วใช่ไหม ค่ะ
ไปใกล้ๆเลยมันไม่เลยให้ท่านถือเลย
ค่ะ
จะได้ยินไหม
ได้ยิน
ก็เอาตรงนี้เลยนะจะก็ได้ยินกัน
ค่ะ
ทุกคน ก็ก่อนอื่นประการแรกก็ ขอถามรองผู้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ถามใครครับ
ถามใครคะออกชื่อเลยก็ได้ค่ะ
สัมภาษณ์เลย
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะไม่ต้องอาย
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์ไอ้ตามข้อหนึ่งนะครับรูปแบบการปฏิบัติกรรมฐาน
เอาทีละคนทีละรูปหรือว่าเอาทั้งหมดเลย
ไม่ เอา ท่านเอาใครก่อนละ
ก็อยู่ที่ท่านนะจุดประสงค์
หลวงพ่อแหละเจ้าสำนัก
อยู่ที่
ของท่าน
หลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อพูด
ท่าน
จุดประสงค์ของท่านอยาก
ต่อไปแล้วเหรอ
หลวงพ่อให้โอวาท
รู้อะไรท่านก็ถามเรื่องนั้นแหละ
ให้ว่า
ให้โอวาท
แล้วก็ถามกับใคร
หลวงพ่อให้วัดไปแล้ว
หลวงพ่อให้แนวแล้ว
ให้แนวแล้วเอาต่อไปสัมภาษณ์ผู้ให้การอบรม
ให้แนวแล้ว
ท่านอยากรู้อะไรท่านถามอันนั้นแหละ
ให้วิทยากร
ละเอียดรายละเอียด
อะไร
กรรมฐานมีคือสอน
เดี๋ยวได้ไหม
เชิญพร
ครับ ฟังมีคำถาม
เดี๋ยวสักพักนะจะโทรกลับเนาะตอนนี้ยังไม่ว่าง
ธุรกิจเยอะจริง
ตามรูปแบบเอกสารนะครับ ที่สำนักปฏิบัติกรรมฐานที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ปฏิบัติกรรมฐาน เป็นไปด้วยความอย่างไรเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านถามใครครับ
ถามทั้งหมดเลยใครจะตอบทีนี้
เอาเป็นว่าท่านถามโยมแล้วกันเนาะ ค่ะเอาถามโยมนะคะ โอเคขอให้การสัมภาษณ์นะคะอย่างนี้ว่า รูปแบบการปฏิบัติธรรมของสำนักวัดป่าโยธาประสิทธิ์เนี่ยนะคะรูปแบบการปฏิบัติธรรมของเราใช้คำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ นะคะซึ่งเดินสายตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือองค์หลวงปู่ดุลนะคะก็สืบเนื่องมาจากสายกรรมฐานนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนตัวที่2คุณสมบัติของผู้มาปฏิบัติกรรมฐานนั้น จะมีอยู่ประมาณ2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือส่วนเอกสารซึ่งทางสำนักปฏิบัติธรรมจะต้องเป็นผู้รับผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมว่าผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรอย่างเช่นมีสติฟั่นเฟือนหรือไม่แล้วก็หนีปัญหาครอบครัวมาหรือเปล่าแล้วก็มีปัญหาหนี้สินนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีการ ยื่นเอกสารก็คือบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ตรวจโควิด -19 ตามระเบียบของรัฐมนตรี สาธารณสุขนะคะแล้วก็ในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นภาคปฏิบัตินะภาคปฏิบัติก็คือในช่วงทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะมีปกติก็คือสวดมนต์เช้าเย็นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงกลางวันก็จะมีการเข้าอบรมโดยพระอาจารย์โอโมจะเป็นผู้อบรมนะคะอันนี้ก็คือผู้เข้ามาปฏิบัติกรรมฐานนะคะ แล้วก็กระบวนการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยนะคะก็จะใช้กระบวนการ โดยพระอาจารย์ในการสอนเนี่ยยืนเดินนั่งนอนนะคะกินดื่มทำพูดคิดอย่างมีสตินะคะแล้วก็ภาวนาองค์รวมใหญ่ก็คือพุทโธนั่นเองนะคะแนวปฏิบัติตามรูปแบบการปฏิบัติกรรมฐานก็คือได้นำเรียนไปแล้วว่าได้ยึดตามรูปแบบของการบริกรรมภาวนาว่าพุทโธนะคะแล้วก็ ข้อวัดของวัดป่าโยธาประสิทธิ์เราเนี่ยตามฉบับเดิมนะคะตามฉบับเดิมที่ยังหลงเหลือเอกสารอยู่นั่นก็คือผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะก็จะ งดมือถืออ่านหนังสือพิมพ์หนังสือการ์ตูนหนังสือดาราต่างๆเหล่านี้